วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราจีกขนมปังสองแผ่นลงไปแช่ในน้ำซาวข้าวประมาณ สามร้อยห้าสิบซีซี น้ำซาวข้าวจะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และธาตุอาหารต่างๆสำหรับการกระตุ้นให้พืชต่างๆเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สามารถที่จะบำรุงได้ทุกส่วนตัวขนมปังทำมาจากข้าวสาลีซึ่งเป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงเราจะอาศัยโปรตีนที่มีอยู่ในขนมปังพืชเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วใส่ขนมปังลงไปในน้ำซาวข้าวแล้วให้เราใช้ช้อนกดลงไปให้จมน้ำจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งช้อนแล้วก็คนน้ำตาลทรายแดงให้ละลายเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ได้มากขึ้นแล้วก็พืชสามารถที่จะนำเอาไปใช้งานได้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะแช่ สามถึงสิบสอง ชั่วโมงข้อควรระวังในการแช่นะครับระวังในเรื่องของพวกมดพวกแมลงต่างๆควรเก็บให้มิดชิดหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา สามถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยซึ่งเราจะทำการกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็นำไปใส่กระบอกฉีดพ่นไปฉีดพ่นกับต้นพืชที่เราต้องการที่จะให้เกิดตาดอกแล้วก็ให้ติดผลดกขึ้นซึ่งในการฉีดพ่นเนี่ยเราจะไม่มีการละลายน้ำอีกทีนึงนะครับเราจะนำตัวนี้ไปฉีดพ่นเลย